คอนติด <One input> right? so okay. so, okay. ีน่าก็ดีใจมากค่ะแต่ใช่ป่วันดีน่าแล้วก็ชัดเเปญนองีค่ะว่าเชื่อว่าดีมันต้องดีเลยค่ะค่ะก็แคมเป็นใหม่ของดินีน่านะคะเชื่อว่าดีต้องดีน่าค่ะโอเคค่ะแล้วก็ฝามรถือัณฑองดินีน่าได้นะคะคือเรามีหลักๆมากโอ้โหมี่ทางโน้นมีทั้งแบบงาดำแล้วก็เทปอรอื่นๆแบบเยอะแยะมากเลยค่ะแล้วก็สําหรับใครที่กลัวเบื่อก็สามารถเอาไปมิกซ์ทำเปนสุดต่างๆแล้วไปปัดกับโยเกิร์ตกับเวกินสมัยนี้ก็คือแบบง่ายมากหลักๆเุ เราเชื่อแบบเราทํามันได้ดีางคะมันก็คือแบบมันก็อกมาดีเราเชื่อตัวเองเนี่ยแสดงว่าปกติ แบบก็มาผัดนผสมแล้วอีกางเื็น,นะคนชอบกินงานดำอยู่แล้วโดวยส่วนตัวค่ะแล้วก็พอแบบมาเจอดีน่าที่แบบเวลาแบบน,นี้คือเหมือนเราไม่ได้สามารถกินได้แบบไม่เลื่องเหมือนตอนเด็กๆแล้วค่ะเราก็ต้องเหมือนหาไหล่เทีที่แบบเรากินได้ระหวแบบ่างวันแล้วก็ดีนา่าก็เป็นอีกตัวเรื่องหนึ่งที่แบบเราแบบไม่ต้องกลัวอ้วนก็อ,อยู่ เรื่องตามชอบได้เลยแล้วก็สามารถกัดสลับระหว่างวันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าห่วงเรื่องแบบเออ่การเขาเรียกอะไรไว้การแบบความเขาเรียกการแก่เหรอะชะลอวัยเไม่รู้ยังไงแต่ถ้าอย่างงานด้านที่หนูชอบกินนะคะมันจะช่วยเรื่องแบบมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็จะช่วยชะลอได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ่ก็ฝากเป็นแฟนของดีน่าด้วยนะคะเชื่อว่าดีต้องดีน่าค่ะอ่ค่ะ คับเป็นครับหนูเหการณ์เป็นยังไงบ้างก็โรงพยาบาลเกิดอะไรข oh. yeah. ึ้นเออคือเหตุการณ์ต่างกันนะคะแบบถือว่าเจนเนี่ยเขาเขาเป็นอยู่แล้วเขากระดูกหลังเขาไม่ค่อยดีอยู่แล้วแต่ว่าหนูเนี่ยเป็นหลังจากนั้นแต่ว่าเป็นเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เกิดเหตุการณ์นั้นหนูเหมือนถ่ายงานอยู่แล้วก็เกิดจากการเกร็งตัวแล้วเหมือนปิดแล้วมันดักกลอกแล้วก็เหมือนขยับไม่ไม่ได้เลยก็เลยกลายเป็นว่าหมอลองกระดูกเคลื่อนไปสองทอค่ะแล้วก็ไปแตะเส้นประสาทขวา ไอ้ขาขวาเลยถ้าแบบยืนนานหรือนั่งนานอย่างเงี้ยมันก็จะแบบชาแล้วก็แบบเหมือนไม่ไม่ค่อยรู้สึกอะไรเ้ยก่อนนั่น<ร>ของเรามันมีสัญญาณเตือนบอกไปทำว่า<ๆ>้องดับไม่มีเลยค่ะทุกตอนที่หนูเป็นอะหนูก็ตกใจมากคิดว่าเหมือนอาจจะเป็นแบบความแกส๊สของเราที่แบบปวดเมื่อยปกติหรือว่าใช มันเป็นจังหวะที่แบบดังกลอกแล้วมันแบบเหมือนกลับม,มาแบบเหมือนเดิมไม่ได้แล้วมันเจ็บมากเลยครับก็เลยไปโรงพยาบาลแล้วไปสแกนเข้าเครื่องอะไรก็เลยรู้ว่าหมอรองเนี่ยมันเคลื่อนแบบไปสองข้อตอนแรกก็งงว่าแบบคนเรามันเป็นกันได้ง่ายๆเลยหรออะไรเงี้ยหมอก็เลยบอกว่าอ๋อใช่เพราะว่าหนูอาจจะแบบกล้ามเนือ้อแข็งแรงไม่พอในจังหวะน,นั้นหรืออาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้แบบเหมือนมันพยุงไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเคลื่อนแล้วก็ไปแตะเส้นประถมฝาไอจิงต้องพักสามเดือนอกเขายิ่งยิ่งตอนที่มัน มันมันจัดะไรนั่งนั่งเหมือนเหมือนนั่งนั่งแล้วก็เหมือนเล่นท้องเขาเรียกว่านั่งแล้วเหมือนเออเหมือนนั่งแล้วแบบนั่งไม่ถูกท่าแหละค่ะแล้วเหมือนพอปิดตัวก็คล็อกเยอะตัวปิดตัวใช่ใช่เรารู้สึกเลยอหรว่ามันคร็อกมันกล็อกแล้วมันเจ็บมากๆเลยค่ะแล้วก็ขาขวามันก็แบบไม่รู้สึกขาข็ชาไปด้วยชาบัญชาใช่เขาไม่ไปแตะเส้นไปไปทับเส้นประสาขวานิดนึงเลยเนี่ยแล้วตอนนั้นคือถึงหมอเลยหรือว่าคิดแค่เดี๋ยวมันก็หายอยู่ว่า คิดอะไรไม่ออกเลยค่ะเพราะตอนนั้นหนูถ่ายงานอยู่ก็เลยแบบรู้สึกว่าต้องรีบถ่ายงานให้เสร็จแล้วก็แล้วก็รีบไปโรงพยาบาลเพราะว่ามันไม่ปกติแบบไม่เคยเป็นแบบนี้เลยรใช่ว่าระหว่างถ่ายงานมันก็ยังมีความจิตจิใช่ก็ลองไปด้วยถ่ายไปด้วยแต่ว่าก็ถ่ายเอเธอต้องพยายามขนาดนั้นเลยหรอหนึงก็คือหนูไม่รู้ว่ามันหนักแต่หนูรู้ว่าหนูเจ็บแล้วก็อยากจะแบบให้มันเสร็จชายไปก่อนแล้วค่อยไปแล้วงานนี้ก็ต้องยิ้มหรือว่าต้องอะไรมาอะไรสินะเลยยังไงบ้างดีที่มันโชคดีที่มันยิ้มไม่มากค่ะ อันแล้วพอไปโรงพยาบาลเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้เราตกใจมากว่ามันถึงขั้นนีเรืหรอเปลเ็นเพราะว่าจริงๆหนูรู้สึกว่ามันไกลตัวมันน่าจะเป็นสําหรับคนที่อายุแบบเยอะหน่อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะหนูก็เลยคิดว่าเฮ้ยโอมันถึงหนูแล้วอะไรอย่างเงี้ยท่านตอนกั้นั้องากคุหมอยังไงทะหนูคือมันจะไม่หายไปเลยตลอดชีวิตค่ะเพราะว่ามันเคลื่อนไปแล้วก็คือต้องเหมือนเมนเทนแบบพยายามจะทําให้แบบกายภาพ ว่าตอนนี้หนูเจาะหลักกระดูกหลักชีดสเตียรอยเข้าไปแล้วค่ะก็ช่วยได้บ้างนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเหมือนแบบ ใช้ชีวิตไม่ค่อยดีค่ะมันถือว่ายังเอาไปทําให้มันแบบเคสีมหรอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนยังยังไปกระแทกมนหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะยังสะปวดแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเพิ่มได้อีกไปเรื่อยๆเพราะว่าวันที่มันเคลื่อนแล้วมันไม่มีทางกลับมาเครียดไหมลูกกระดดกับ้องเป็นนิ่งๆเครียดนิดนึงเพราะว่าจริงๆหนูต้องพักสามเดือนแบบไม่วิ่งไม่ใส่ชั้นสูงไม่อะไรแต่ว่าหนูถ่ายคุทานนาคีอยู่ค่ะแล้วมันก็เหมือนจะแบบมีบูบูหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ กลัวว่ามันจะหนักไปกว่านี้อีกแล้วหมอได้พี่ิีเซฟไหมอาจจะให้ที่ทั้งที่เราต้องทำงานพี่หนิงหมออยากให้นอนอยู่นิ่งๆเฉยๆค่ะใส่เครื่องพุงพยุงหลังหรือว่าอะไรได้ไหมพี่จริงวิเคราะหคัดใ่ยุงหลังต้องใส่ตลอดเราดูเราดูหน่อยเลยนะไม่ผิดนะหน่อยมากจริงๆหนูอ่าวเพราะว่ามีรอบนึงที่แบบเข้าไปแล้วใช่ไหมคะหนูรู้สึกว่าเฮ้ยหนูไหวหนูแบบแค่นี้เองหนูออกมาทำงาน แล้วหนูก็กลับเข้าไปเลยอีกวันหนึ่งเ,ออเพราะว่าแบบมันหนูยืนแบบยืนได้แบบไม่นานเลยช่วงนี้ก็ต้องแบบไม่ใส่ส้นสูงไม่วิ่งไม่กระโดดอย่างเงี้ยออกกําลังกายก็แบบเหมือนยังไม่ได้อย่างนัง้นวันนี้พอออกมาทำงานแล้ว ท่าไหนาที่มันจะทําให้เราปวดที่มันจริงๆก็ทุกทุกท่าค่ะเพราะว่ามันมันเจ็บอยู่แล้วนิดนึงมันเหมือนเป็นเป็นอะไรปวดลำคาบอ่ะค่ะถ้าเหมือนตัดเยี่ยวตัวนิดนึงหรืออะไรเงี้ยมันก็จะจีดขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้ายืนนานๆก็อย่าแบบอีกน,นิดนึงขาขวาก็จะชาเล็กอะไรเงี้ยแสดงว่างานเราสมมติอย่างงานเราไม่ต้องมีเดินแบบการกระดอนหรือเราไมต้องมีฉากอะไรอย่างเงี้ยมันก็ปวดปวดเอวก็ปวดน่ารำแต่ว่าจริงเนาะอะไรอะไรได้ทำพลาดการไปอะไร ไม่ถึงม่ถึงว่าพอเป็นอย่างนี้มันทำให้บางงานต้องแคนเซิลนสัว์ไต้อง,อง <B uy> จริง <B uy> จริงจ,งจงมีก่อนหน้านี้ที่หนูเข้าโรงพยาบาลที่แบบเหมือนกล้องน,น ก็ต้องเหมือนแบบขยับช่วยเราอย่างก็ขอบคุณมากๆแต่แล้วก็กลับไปถ่ายค่ะหนูไม่ได้พักแบบที่หมอบอกอยากคุยอไก็ไปเลยอยากคอไก็ไปเลยทำอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็แบบมีความเกรงเกังวลแม้ว่าแบบเฮ้ยอันนี้ฉันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็กังวลค่ะเพราะว่ามันก็เป็นแบบกระดูกสันหลังเนาะก็มันเป็นเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็พยายามจะแบบใช้ชีวิตให้ปกติให้ได้เพราะว่ามันก็28เองค่ะหมายถึงว่ามันจะหยุดไปเลยก็ไม่ได้คุณหมอแปลว่าการผ่าตัดมันช่วยไหมหรือว่าคือ หมอบอกว่ามันก็จะช่วยให้ดีขึ้นแต่ว่ามันไม่มีทางหายหมดแล้วหมอแนะนำนำภาพบบิตที่ถูกต้องไหมที่จริงหนูต้องไปกายภาพค่ะถูกแบบให้บ่อยที่สุดยิ่งดีอะไรอย่างเงี้ยมันมีภาที่บิดถูกต้องได้หมบิดตอนนี้ยังไม่ได้เลยไม่ได้ใช่ใช่แลการสุดท้ายก็ต้องบาลานซ์ชีวิตใหม่มในการทำงานใช่ใช่แต่หนูก็ทำไม่ค่อยได้ค่ะแต่ว่าอันนั้นเป็นอะไรหมอบอกว่าไรแรงสุดคืออะไรถ้ามันแรงสุดเหรอคะจริงจริงมันก็แรงสุดอยู่แล้วเพราะว่ามันแต่ว่ามันเคลื่อน ก็ไปทับเส้นประสาทีสาแล้วแต่ว่ามันยังไปทับไม่มากคือมันจะไปทับได้อีกแต่มันไม่ต้องทับก็ได้ก็ดีอะไรอย่างงี้มันนั่งรถไปนานๆก็ไม่ได้สิก็จะปวดๆก็ต้องขยับตัวบ่อยๆใช่ไหมแจ้งว่าถ้าเห็นหนู่งเรื่องมนมาบนเครื่องบินก็ไม่ต้องแปลกใจใช่ไหมดูเห็นหนูขยับบ่อยๆไม่ต้องแปลกใจเพราะหนืแต่ดูเรื่องซีเรียสจะไปดูเหนื่แบบว่าอย่างทหากังวลก็เรื่รู้สึกว่าหนูทำอะไรแบบไม่ได้เป็นวันนี้แล้วทันใจอ่ะที่มปกติเราเป็นคนที่แบบว่าก็ ก็จะนิ่เลจเจ้เจขาว่าไงบ้างเเจเขาูเจเขาเป็นมานานมากแล้วเขาเป็นอีกรอบนึงเขาก็เลยเหมือนเขาชินแล้วเขาใช้ชีวิตได้แล้วแต่ว่าหนูที่แบบไม่เคยเป็นเลยแบบไม่เคยมีอาการเกี่ยวกับกระดูกหรืออะไรอย่างนี้เลยเงี่ยคืออาจจะมีกระดูกที่แบบเหมือนหนูตหนูสูงเร็วมีบ้างแต่ว่าไม่เคยแบบเกี่ยวกับหลังที่แบบเยี่ยตัวไม่ได้ดังนานไม่ได้ก็คือเป็นอาการเดียวกันเลยเจหนักกว่าค่ะเจเลื่อนไปสามสี่ข้อเลยคำแนะนำของเขาคืออะไรชน เรเนเมืันีเจก็เป็นเราได้เห็นอาการเจแล้วเราจะไงบ้างตอนที่เรายังไม่รู้ว่าเราเป็นก็อมองว่าแบบมันแบบมันเออมันเกิดอะไรขึ้นแต่รู้ว่าเขาแบบเหมือนเขาเป็นเท้าแบนด้วยค่ะขอโทษนะเขาเป็น <c oughs> ขเนขาเ,เป็นแบบเหมือนกระดูกเคลื่อนไปด้วยแต่ว่าหนูไม่เคยเข้าใจอาการมันจริงๆนะคะไม่เคยแบบไม่รู้ว่าแบบลุกก็ยาก นั่งก็ยากเอี้ยวตัวก็ยากขยับก็ยากเนี่ยพอมาเป็นเองอ่ะเธอตลกมากเลยค่ะเพราะว่าเจเข้าไปก่อนแล้วหนูเข้าตามแล้วที่โรงพยาบาลใจดีมากจัดให้อยู่ห้องตรงข้ามกันแบบเหมือนเคลือบเงาก็ยังแบบแต่จริงๆหนูก็ไม่ลุกเลยเพราะหนูลุกไม่ได้อะไรแบบแต่เจเขาลุกมาบ้างแต่เจก็บอกว่าเขาบอกกับแมว่ายินดีต้อนรับเวลคัมแล้วเวลคัมได้เมื่อกีมันคุยกันไหมเพราะทด้วยกัน เขาละเหตุการณ์เออแต่ว่ามันโรคเหมือนกันคือแปลกมากใช่ผานโรคเหมือนกันข้อเดียวมีข้อที่เหมือนกันด้วยแต่วันเป็นข้อยอดฮิตอยู่แล้วอะหมอ4แล้ว5ใช่เราเป็นแฟแล้วทุกคนไม่ต้องเป็นไปกับหนูนะคะรักษาสุขภาพทุกคนทุที่เราเป็นแฟนกันแต่ทำไมเป็นเหมือนกันเออใช่ต้องงงไหมปิงไม่รู้อะค่ะแต่ก็แบบหมอบอกว่ามันเกิดขึ้นได้แหละค่ะจริงๆคนเขาก็เป็นกันเยอะแยะเลยยังมีตรงนั้นกันไปกัน เพราะว่าเหมือนอาการมันก็แบบไม่ได้เท่ากัน,นเขาก็จะแข็งแรงกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจผมของเขาแล้ว <laughs> <ๆ S 1> เขา้าใจเลยเพราะว่าเป็นแล้วเป็นหนักกว่าเขาด้วยเพรว่าเราก็ออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึง้นจริงจริงมันเป็นแบบนั้นค่ะจริงๆหนูว่ารู้สึกว่าตัวเองก็แข็งแรงมาตลอดอ่ <laughs> ๆๆๆๆหมายถึงว่าร่างกายไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้เจอก๊อกเดียวก็ไปเลยเหมือนกันแล้วนอกจากนี้ก็คื่อนที่ก็คุมตกด้วยเลยใช่ใช่ใช่ค่ะหนูเป็นแบบแพ้ง่ายอยู่แล้ว ดวงมันไม่ดีแม้แต่คู่ไปทำบุญเป็นคู่เป็นมัดอะไรนะคะวัดไหนดีคะเกี่ยวไหมว่าแบบเป็นเรราช่วงไหมเป็นช่วงไหมมันหนูอ่านแล้วชวงไม่ชงค่ะแต่แต่ว่าแต่ว่าชีวิตหนูมันก็เป็นแบบนี้แบบตลอดอยู่แล้วใช่แล้วเคยรู้สึกแบบอยากจะพากันไปทำบุญเลยไหมเป็นอย่างนี้ทำไมต้องมันเป็นอย่างนี้มันเหมือนมันเหมือนมันเกิดแต่กับเราจนเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบเป็น เบ็กเดียวขนาดนั้นแล้วอะไรกันแต่ว่ามันก็ทำบุญกันเรื่อยๆนะคะ่ะแต่จะ <c oughs> มากไอ้มาพอพต่ที่เขาไปต้องมอกมากันหนึ่งเขบอกมาว่าอายุยังน้อยแต่ทำไมถึงปิด ไม่พูดคำที่เจ็บปวดแบบนั้นแต่ว่าใช่แต่ว่าหมอก็เหมือนแบบเอออยากให้แบบเหมือนเราวางจิงเหมือนช่วงที่หนูเป็นนบะเขาแบบอยากให้หนูนอนนิ่งๆไปเลยเขาพูดว่าแบบนอนนิ่งๆดีที่สุดเลยแต่ว่าหนูก็แบบเหมือนบบมั่นหน้ามากเขาอ,ออกไปทํางานแล้วเขาก็แบบเออไม่เป็นไรครับถ้าไม่ไหวก็กลับมาก็ได้กลับมาจริงถ,ถ้าบอกว่าตอนนี้คือทําใจได้แล้วที่แบบไปอยู่กับมันไปทำใจไม่ได้ ไม่ไม่แบบเหมือนไม่ไม่รู้ต้องทำไปถึงว่าไม่มีทางอื่นแล้วอะไรเง,งี้ยใช่ใช่ใช่โอเคค่ะขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะ